มาตลอดแล้วเสร็จเรียบร้อยว่าหมอก็บอกว่าเป็นอัมพฤกษ์ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ค่ะ
หมอบอกว่าโอ้โห ลำบากแล้วงานนี้
อืมค่ะ
เขาบอกงานนี้ลำบากผมก็มาบอกแฟนเฮ้ยคุณ หมอจรัญก็บอกเราแย่แล้วเว้ย
อืม
ผมจะขับรถไม่ไหวแล้วสิ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมผมต้องจะขับรถทุกวันเนาะ
ต้องถามคุณลุงนี่เป็นช่วงไหนเป็นส่วนซีกไหนอะคะ
ข้างขวา
อ๋อคือข้างขวาคือครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งเลย
ทั้งบนถึงล่างเลยเหรอคะ
ทั้งขาเลย
จ้า
ก็คือปาก
อ๋
ปากก็เปิดไปหมด
เบี้ยวปาก
อ
เลย
ปากเบี้ยวใช่
ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ
ครึ่งหนึ่ง
ใช่
อ๋อคือข้างขวา
มือไม้ก็
เริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว
เริ่มแล้วต้อง
บิด
อ๋
อ๋อมือแรง
แขนขวา
ท
อค่ะ
ไม่มีแรงเลย
ำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ข้างหนึ่งไม่มีแรงไปเลย
ค่ะ
อืม
ทำอะไรทีก็เวลากินข้าวต้องเงี้ย
อื
อืม
มค่ะ
มันจะไม่เข้ามันจะหลุดอ่ะ
แบบตักไม่เข้าปาก
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นปีอะไรคะตอนนี้ปี58เนาะ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นมาสักปี
แค่
56ได้มั้ง
ปี 5556นี่แหละ
56 56เนี่ย
อ๋อ556 นี่คือ
เนี่ยแหละ
3 ปีที่
เริ่มเป็น
มัน
เป็น
แล้ว 3-4 ปี
มาใช่ใช่เริ่มเลย
อ๋อแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เคยก็เลยแบบ พอเจอ
ลองน้ำกำตอง
ค่ะ
ขวดที่3มั้ง
ค่ะ
หยุดเลยหมอทั้งหมดไม่ไปละ
แกมากินตอนปี
อ้าวเหรอแล้วทำไมถึงมั่นใจถึงหยุดยา
56 57เนี่ย ใช่
ก็
หมอล่ะคะ
ยานี่ไง
อ๋อ
พอกินยาพอกินสมุนไพรก้านตองเข้าไปแล้วเอ๊ะเรามีกำลังเนี่ย
สมุนไพรก้านตองเข้าไป ค่ะ
อ๋อ
เราเดินเหินเอ๊ะรู้สึกคล่องแขนเราเคยไม่มีกำลังเอ๊ะมีกำลังเนี่ย
อ๋อค่ะ
อืมอาการ
นั่ง
อ๋อ
หาย
ทำก็หนตอกไอ้นี่ได้อะไรต่ออะไรได้
ค่ะ
เนี่ย
อุ๊ยคือแสดงว่า2ขวดนี้ก็คือเริ่มพอนิดหนึ่ง
เริ่มดีขึ้น
ใช
แต่ยังไม่หยุดยาหมอก็คือ
่
ยัง
2ขวดแรกก็คือยังทานควบคู่กับยาที่คุณหมอให้อัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแต่พอขวดที่3มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
อ๋อ
มั่นใจมั่นใจ มั่นใจว่าทานเข้าไปแล้วเขาจะดีขึ้น
ค่ะ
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 แต่ก่อนนี้แบบก็หงุดหงิดมากนะ
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าพอดื่มเข้าไปแล้ว
ใช่ ใช่
ที่บ้านเนี่ย
ผลชัดเจนเลย
ใช่ใช่
เป็นร้านขายของ
อืม
ค่ะ
ที่บ้านที่ร้านนะ
ที่ร้านค่ะ
ตู้ไอ้ตู้บุหรี่ตู้ไอ้เนี่ยไอ้ตู้กระจกยกไม่ไหว
ค่ะ
อืม
ต้องให้แฟนยกคุณยกให้ทีเดียวแขนผมไม่มีแรง
ค่ะ แขนไม่มีแรง
อ๋อตอนที่เป็นใช่ไหม
ไม่มีแรง
ตอนที่เป็น
คะอ๋อ
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ยกหมอ
เดี๋ยวนี้เขายกได้แล้ว
อ๋อ คือประมาณปี556ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่
ค่ะ
เป็นแล้วใช่ไหมคะเป็นประมาณเท่าไหร่แล้วคะถึงมาเจอน้ำสมุนไพรก้านตอง
ค่ะ เขา เขาเป็นแต่ว่าตอนนั้นเขายังหาหมอพวกนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่พอดูโทรทัศน์เนี่ยดูไปดูมาเขาบอกลองสิไม่เป็นไรเราก็อยู่สองคนแบบทำมาเราก็ไม่ได้นั่นรางวัลชีวิตของเราก็ลองให้เขาลอง
อื มค่ะ ค่ะก็ลองดูค่ะอ๋อ
อืม
กินก่อนตอนแรกให้คุณลุงเขาทานก่อน
ค่ะ
ให้คุณลุงเขาทานก่อนเพราะว่าเราเป็นแค่ขานี่คงไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขายกแบบยกของยกอะไรได้ขับรถได้เนี่ยรถซื้อมาเนี่ยขับได้แ
ค่ะ
อ๋อ
ต่ก่อนขับไม่ได้
เอางี้เอางี้ก็ถามลุงดำดีกว่าว่าเป็นมากี่ปีแล้วถึงเจอน้ำสมุนไพรก้านตองอาการที่เป็นอัมพฤกษ์
จ้ะ
อ๋อเป็นมาปีกว่า
เนี่ยค่ะ ปีกว่าแล้วก็มาเจอน้ำสมุนไพรก้านตองของเรา
ปีกว่า
ใช่
แล้วพอทาน2ขวด
ใช่
ก็
เริ่มดีขึ้น
พอเข้าขวดที่3
ใช่
มั่นใจเลยที่
มั่นใจ
เห็นผล
กล้า
ใช่
ชัดเจนเลย
ลดยาหมอ
ใช่
รถทุกอื่นหมดเลิกเลย
โอ้โ
เขาไม่ทาน
ลุงดำคะสูตรนี้
ฮ
เลย
พี่เก๋
หมอจรัญไม่ไป
ใช่
อ๋อ
หมอที่ไปหาก็ไม่ไปเลย
ไม่ไปที่เคยไปไม่ไปแล้ว
ไม่ต้องไป
อืม
ค่ะ
เลย
กินอย่างเดียว
แล้วพอเข้าขวดที่3ก็ไม่ทานเลยก็ทานมาอย่างต่อเนื่อง
ต่
ใช่สูตร
อ
ใช่
อ๋อ
Happy People Face
ใช
ค่ะแล้วจนวัน
่
ดั้งเดิม
นั้นนะจนถึงวันนี้ทานมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ
ก็
มัน
ประมาณปีฝ่าน่ะ
ปี
ไปว่า
ปีสองปีเนี่ย
กว่า
อ๋อ
ทานนี่ทานตั้งแต่ทานมานี่ทานมาเรื่อยเลย
อืม
ทานปี2ปีแต่ว่าครั้ง
อืม
ใช่
แรกที่เห็นก็คือว่ากล้าหยุดยาหมอทุกอย่างก็คือขวดที่3
ใช่ใช่
โอ้โ
สุด
จะหยุด
ฮ
ยอดเลยอะ
จะหยุดเพราะว่าขวดแบบสามขวดนี้มันก็กินได้แค่เดือนเดียว
ค่ะ
อืม
ใช่
เดือนเดียว
จริงค่ะใช่
ๆตอนที่คุณลุงเป็นอัมพฤกษ์คุณลุงทานอย่างไรคะเช้าเย็นยังไงคะ
กินเช้าเย็น
ใช่
เช้าเย็นใช่ไหมคะ
ครึ่งถ้วยนะ
อ๋อครึ่งถ้วยนะคะครึ่งแก้วตวง
แป๊กอ่ะ
แก้วเป๊ก
นะ
อืม
แก้วแป๊กอ่ะ
อ๋อก็คือกินเช้ากินเย็นนะคะพอเข้าขวดที่3ก็เลยแบบกล้าหยุดยาหมอทุกอย่าง
กล้าหยุดหมดเลย
แล้วก็ทานมา
ใช่
ค่ะ
เรื่อยๆนะคะตอน
ใช่
พอเริ่มขวดสามปั๊บหยุดเลยยาอื่น
นั้นที่ไม่ ค่ะ อืม
หยุดหมดเลย
แล้วอาการที่เห็นได้ชัดตอนที่ขวดที่3อะคะที่นอกเหนือพอมีแรงขึ้นแล้วก็ อะไรบ้างที่พอบ่งบอกว่าเฮ้ยมันกลับมาใกล้ๆกลับมาเป็นความ
ก็ร่างกายมันบอกเราเอง
ปากด้วยค่ะ
เราทำให้นู่นปากได้
ปาก
ปากเปิกมือนี่ไง
เบี้ยวมันก็หายเบี้ยว
อืม
ค่ะ
ปากที่เบี้ยวนี่น้ำลายมันไหลอยู่เรื่อยๆมันก็หายหยุด
อื
อ๋อมันเบี้ยวขนาดไหนคะคุณลุง
ม
เบี้ยวเรียกว่าพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ก็ลิ้นมัน
นี่ แบบลิ้นเลินนี่ไม่ไปเลย
คุณป้าลองทำให้ท่านผู้ชมดู
แข็งอะ
เนี่ยปากเอา
ดิคะอย่างนี้โอ้ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะอันนี้คือก่อน
มือใช่ใช่ใช่
ก่อนที่ลุงดำจะเจอน้ำก้านตองนะ
ใช
อื่
คะค่ะ
ม
แล้วเดินนี่ขาปัดไปข้าง
แล้วรู้เงี้ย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 เขาเป็นอย่างนี้เลย
คือยังไงคะเดินอย่างนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อ
ใช่
แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมขาปากคุณลุงดำนี่แทบจะเหมือนคนปกติเลย
อ๋อ ถ้าลุงดำไม่บอกเราเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าลุงดำมีอาการอะไรมาก่อน
ใช
เดี๋ยวนี้
่
ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถเก๋ง
ปากเบี้ยวน้ำลายไห
อ๋อ
ปลอ
ล
อ๋อ
หรอ
อืม
ก่อนหน้านี้คือขับมอเตอร์ไซค์รถเก๋งไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
เลย
ไม่ได้
เลย
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือขับป๋อเลย
อืม
บอกเลย
<laughs>
อ๋อขายของยกของได้เหมือนเดิม
ได้
เหมือนเดิม
ยินดีด้วยนะคะ
ได้ตอนนี้ได้
สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วก็อาการอัมพฤกษ์แล้วมีหมายถึงว่าเขาเรียกว่าปัญหาด้านอื่นบ้างเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
ก็ปวดเมื่อย
พี่เก๋ค่ะ
มันพ่วง
นิดนึงนะอันนั้นเป็นความประทับใจของลุงดำนะคะป้าสุวรรณก็มีความประทับใจเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
สุดยอดเหมือนกัน
อืมค่ะ
ใช
ใช่ไหมคะ
่ใช่
เดี๋ยวให้เล่าเป็นทีละเคสเนาะ
ใช่
ของลุงดำก็คือหายจากอัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
อืม
มีปวดเมื่อยด้วยไงคะที่คุณลุงดำบอกใช่กำลัง
อ๋อปวดเมื่อยใช่ไหมคะอ๋ออืม
คุณลุงดำกำลังจะบอกว่ามีการปวดเมื่อยก็คือการที่หายจากอัมพฤกษ์เนี่ยมันก็มีปวดเมื่อยแทรกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
นะคะก็คือปวดเมื่อยของคุณลุงดำเนี่ยก็คือ อะไรหมายถึงว่านอนตื่น
เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องกินยาคลายเส้นใช่ไหม
ค่ะอืมอู้ถึงยาคลายเส้นเลยเหรอคะอ๋อค่ะ
พ อเรากินไอ้นี่เอ้ยยาคลายเส้นไม่เอาไอ้เดี๋ยวกัดกระเพาะไม่
อืม
ค่ะ
เอาเว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
ใช่ๆเพราะยาคลายเส้นเขาบอกว่ามี
มันสารเคมีพวกเคมีพวกอะไรเงี้ย
ผล เขาบอกว่ามียาสเตอรอยด์ด้วยใช่ไหม
สเตียรอยด์ใช่ค่ะสเตีย
ใช่
คะ
รอยด์
ใช่
อ๋อ ก็เลยปวดเมื่อยแต่ความดันเบาหวานอะไรของคุณลุงไม่มีใช่ไหม
หยุด ไม่มี
อ๋อ
มีความดัน เป็นความดัน
อ๋อแล้วทานยาควบคุมอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ตอนนี้เลิกกินน้ำก้านตองแล้วไม่ต้องกินยา
ไม่กินยาใดๆทั้งสิ้นเลย
โอ้เอาง่ายไม่กินยาแล้วความดันเป็นยังไงอะ
ก็ตอนนี้ลดลงมาเหลือ125ไงอ่ะ
ถามงี้ดีกว่าค่ะ อันนี้คือไม่ทานยาความดันแต่ 125โอ้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมโอ้โหแต่เมื่อก่อนทานยา
ไม่เอา อ่า
ต้องทานยาหมอ
แต่ไม่ได้ทานยาแล้วคือหยุดยาความดันแต่ว่าคือล่าสุดวัด125ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป
หยุดยา
ใช่ค่ะพี่เก๋
ถ้าเกิดคนที่เยอะๆนี่ก็หนุน100
160ขึ้นไป
160 170
160 150
นั่นแหละเริ่มเวียนหัวละ
ใช่ใช่
อืม
ถ้า 160มันเริ่มเดินไม่ถูกทางอะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะโอ้สุดยอดแต่ย้อนมานิดนึงค่ะท่านผู้ชมที่บอกว่าคุณป้าเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะไม่กล้ากินไปปวดขาเล็กๆน้อยๆไม่มาให้คุณลุง
ใช่
ใช
เหมือนว่าลอง่ทานก่อนหมายความว่าฉันไม่กล้าลองให้คุณลุงลองก่อนใช่ไหม
เออจ้าจ้า
ไม่
ผู้ชาย
เสี่ยง
และยังคุณลุงเขาเป็นเยอะด้วยเ
เขาเรียกว่า อะไร อ๋
อื
ขาเป็นเยอะด้วย
อ
ม
ค่ะ
เขาเป็นเยอะให้เขากินก่อน
แล้วคุณลุงกินนานเท่าไหร่แล้วคะคุณป้าถึงกล้าที่จะกินตามคุณลุงอะค่ะ
ก็เขาดีขึ้นแล้วอ่ะเขาดีขึ้นแล้วประมาณ4
ขวดสองขวดมั้ง
ขวดประมาณ3-4 ขวดเขาดีคือเขาดีขึ้นแล้วเขายกแล้วอ่ะใช่ใช่
คือเราเห็นเราอยู่ใกล้ชิดใช่ไหมคะเราเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่
ก็เลยยิ่งมั่นใจ
ยังบอกแบบ
ค่ะ
คนแบบพวกกำนงกำนันให้บอกเออเดี๋ยวนี้แกดีขึ้นนะ
อ้าวเหรอ
ว่างี้
อืม
คะ
ใช่เพราะว่ายัง
อืมที่เจอกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่แกไปดูเขาบอกตอนนี้แกดีขึ้นมากนะเมื่อก่อนแกพูดไม่รู้เรื่องน้ำลายก็ไหลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ถึงขั้นน้ำลายไหลใช่ไหมที่คุณลุงบอกเมื่อ
ใช่
ควบคุมไม่
กี้
ใช่ก็ปากเขาเบี้ยวแล้วน้ำลายเขาจะไหล
ได้
อ๋อค่ะอ๋อ
ตลอดอะไรเงี้ยต้อง คอยเอาผ้าซับตลอด
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อก็คือกินที่ขวดที่สี่
ใช
แล้วคุณป้าเห็นคือเราเป็นคนใกล้ชิดอะเนาะคือไม่มีใครเห็นเท่าคุณป้าแล้วแหละ
่ อ่า ใช่ก็สองคนไงก็อยู่
ใช่ใช่
ใช่
กันสองคนแค่นี้เองอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็เลยมั่นใจที่เอ๊ะลองบ้างหรือเปล่าคะ
ใช่ นี่เขาบอกว่าคุณก็ลองกินดูบ้าง
ค่ะ
อ่า
สิเขาว่างี้คราวนี้ก็เอามั่งเลย
เอามั่งแต่ต้องถามนิดนึงว่าคุณป้าเนี่ยเป็นหมายถึงว่าเป็นอะไรถึงว่าเราถึงแบบอยากจะลองทานเหมือนคุณลุง
เอามั่ง
อ๋อนี่ที่เป็นนะคะ
ค่ะ
คือหนึ่งความดัน
<laughs> ความดัน
ความดันขึ้นถึง 180
ความดันอันดับหนึ่งก่อนโอ้ 180นี่ถึงทานยาไหมคะคุณป้าคะ
190 ไปหาหมอเขาทีแรกเขาก็ให้แต่
ค่ะ
ค่ะ
ให้แผงเดียวแล้วเขาก็ไม่ให้เลยแล้วแบบก็มาปวดขาแล้วก็ให้เขาดูว่าเออ
ค่ะ
ขาเป็นแผล
เราเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเฟะมาก
อืม
แต่พอกินน้ำก้านตองตัวนี้เข้าไปรู้สึกเขาจะแห้งแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
แห้งแห้งเงี้ย
ก็คือไป
แห้ง
อ๋อ
หาหมอปัจจุบันแล้วแผลก็ไม่ทำยังไงก็ไม่หายใช่ไหมคะอ๋อ
ลง ใช่ ไม่หายไม่หายไม่
เนี่ย
แผล
หาย
แหม
ตรงเนี้ย
เนี่ยจะแห้ง
แผลนี่เกิดจากอะไรคะคุณป้าเป็น
ก็ทีแรกเลยโดนน้ำยาล้างห้องน้ำแบบคือ
ค่ะ
อืม
เราล้างห้องน้ำที่ร้านอันนี้แบบมันกระเด็นเข้ามาแล้ว
มันคว่ำ
มันคงแรงมากอืม
นั้นนี่เราไม่ได้ล้างลงไปเนี่ยไม่ได้ล้างก็จะเป็นจุดนิดเดียวเองเหมือนยุงกัดอะไรกัด
ค่ะ
อ๋
เนี่ย
อ๋อคือมันกัดแต่มันไม่ได้กัดเยอะขนาดนี้แต่มันแค่นิด
อ
ใช่ใช
เดียวแต่มันลาม่
ลาม
ใช่
หรือเปล่าคะ
ลุกลาม
ใช่นั่นแหละแล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงต่อคะคุณป้า
ลามเรื่อยเลยลามลามลามทีนี้พอกินยาอะไรก็ไม่หายไปหาหมอแบบ
ค่ะ ค่ะ
แพทย์พวกผิวหนังโดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่หาย
ค่ะ
อืม
แฟนเขาเลยบอกกินเนี่ยแหละพอกินน้ำก้านตองเข้าไปใช่
สมุนไพรก้านตองค่ะ
ขาที่เราเดินขึ้นสะพานลอยไม่ได้เราก็เดินได้
อื
เดี๋ยวนี้แบบวิ่งเดาะๆขึ้น
ม
เอาง่าย
ได้เลย
วิ่งเดิน <chuckles>
คุ ณป้าเนี่ยที่บอกว่าพอเป็นแผลไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย
ใช่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเราไม่มีแรงเดินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทานที่คุณลุงพอคุณลุงทานได้สักพักหนึ่งละคุณป้าทานประมาณเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลอะถาม
ทานต่อ
อ่า
คุณลุงนี้ดิคุณป้าดีกัน
ก็ประมาณสองขวดอะสองขวดนี่รู้เลย
สองขวดรู้เลยอ๋อ
ใช่เพราะว่าเราเป็นแค่ข้อขาใช่ไหมเราไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ปากเบี้ยวถึงอะไรอย่างนั้นนี่เป็นข้อขาแล้วก็แบบ
อ๋อค่ะ
เราอดนอนเราจะมึนอะไรนี่ก็จะไม่มี
อืม
อ๋อ เหรอคะ
ไม่มีไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีเมื่อก่อนลุกขึ้นมานี่แบบ
เวียนหัวใช่ไหมคะ
มันจะมึนอันเนี้ยเพราะเราอดนอนใช่ใช่ใช่
ค่ะ เป็นความดันด้วย อ๋อก็คือยาทานยาความดันโลหิตควบคุมด้วย
อืม ค่ะ
ตอนหลังตั้งแต่กินน้ำนี่ไม่กินยาอะไรเลยนะเนี่ย
น้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ
อ๋อ
ยาเป็นถุงเลยเนี่ย
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่หนูหมายถึงว่าที่คุณป้าบอกหนูใช่ไหมคะก็
<chuckles>
ใช่
คือว่า180แล้วก็มีแผล
ใช่ ใช่
ด้วยก็คือก็ยังไม่กล้ากิน
ใช่
พอดีคุณลุงบอกกินสิว่ามันอยู่ในบ้านอยู่แล้วให้ลองกิน่ดู
อ่าใช่ใช เขาบอกลองกินดู
อ๋อกินเข้าสองขวด
ก็เลยกินเลยสองขวดนี่รู้เลย
แล้วก็อาการเขาเรียกเดินมีแรงเดินแล้วแผลแห้ง
ใช่มีแรงเดินแผลก็แห้งไม่
แผลที่
ค่ะ
เฟะไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมีการลองไปเช็คความดันโลหิตดูไหมคะตอนทาน
เช็ค นี่ไงเมื่อสอง
อ่ะต้องให้คุณป้ายืนยันว่า
ความดันเป็นยังไงคะลง
ลงแล้ว
ค่ะ
แล้ว
ขั้นล่างนี่จะต่ำแล้วจะต่ำแล้วธรรมดาปกติให้90
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหลือ80มัน80มันน้อยและอันนั้นก็เหลือ 125
อืมอ๋อ อื
อ๋อก็พอคุณลุงเลย
ม
ใช่นี่
<laughs> อันนี้มีวัดกันเองที่บ้านเหรอคะ
ไม่
ไม่มี
ไปพบคุณหมอมา
ไปหาหมอเมื่อวานเอง
หาหมอ
อ๋
อ๋อเหรอคะ
มันน่ายาเป็นถุง
อพอดีเลย
นี่ก็ไปหาหมอเมื่อวานเนี่ย
เลยนะแต่คือเราต้องไป
ลงไปเพราะว่าตามนัดของเขา
ต้องไปเพราะว่าตามนัดของเขา
ใช่ใช่
ค่ะ
เขาก็จะมีใบนัดมาตลอด
<chuckles>
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ต้องกิน ของลูกก็ไม่กินลูกเขาซื้อน้ำมันรำข้าวให้ของอะไรทีไลท์อะไรเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ อื
อ๋อไม่รู้เหมือนกันยี่ห้ออื่นใช่ไหมคะแต่เราก็
ม ค่ะ
ใช่
ไม่
ของอะไรเนี่ยแหละแต่ก่อนนั่นแหละเขาซื้อมาให้กินเขาก็ว่าเพราะเราเป็นความดันด้วยแล้วก็เป็นแบบขาเขออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ๋อ ค่ะ เป็นแผล ค่ะ
อืมก็คือคุณป้าประทับใจน้ำก้านตอง
ให้กินแต่ ใช่ตอนนี้กินกินนี่อย่างเดียวเลย
แอบถาม
ค่ะ
นะยังอยู่ในตู้เลย
กระซิบถามคุณป้าดีกว่าว่าที่คุณหมอเขาให้ยามาทานบ้างไหมอะ <laughs> อยาก
อืมยาแผนปัจจุบัน
ไม่ทาน
ไม่ทานโอ้โห
ไม่ต้องทาน
ไม่ทานเลย
ไม่ต้องทาน
เดี๋ยวคุณหมอรู้เดี๋ยวตีตายเลย
ถึงเขาให้มาเราก็เอา
เขาให้ไม่
เราก็
อ๋อ
ต้อง
วาง
เอาไว้
เอาต้องเอาเพราะ
ไว้
ก่อน
ว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะว่าเราไม่ได้รักษาที่เขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเ
อืมค่ะค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
พราะว่าถ้าเราเป็นหนักเดี๋ยวเราไปเราก็จะว่าเอาเ
ใช่
อืมใช
ขานัดเราไป่แต่
แต่เราไม่ได้บอกหมอใช่ไหมคะว่าเราอยู่ทานแต่ว่าเราไปวัดคุณหมอก็คงคิดว่าเป็นยาความดัน
ไม่บอกไม่บอก ใช่เขายังบอกว่านี่ลดลงเยอะนะ
ทุกอย่างเป็นปกติหมด
อ่ะคุณหมอเขาว่าไงนะคะคุณป้าคุณลุงคะ
เขาบอกว่า แบบว่าลดลงเยอะนะเขาว่าอย่างนี้
หมอชมมา
อ๋อ
อ่า
ด้วยแต่หมอไม่รู้ว่าไม่ได้ทานยา
เขาบอกว่าไขมันก็ลด
เออ
ไขมันก็ลดนะ
อ๋อมีความดันโลหิตไขมันในเลือดด้วย
อืม
ใช่ใช่
แต่ คุณป้ากับคุณลุงปิดถุงเลยพอถึงว่าปิดถุงเลยใช่ไหมคะ
นั่นน่ะอยู่ในถุงเต็มเลยยา
อ๋อแต่คือเคล็ดลับก็คือน้ำสมุนไพรก้าน
เออ
ใช
ตอง
ค่ะ
่ ใช่
แต่พอกลับไป
ดีมากเลยตอนนี้
อีกทีนึงวัดก็ความดันก็ปกติถือว่าปกติเนาะแล้วก็ไขมันลดลงแต่ไม่ได้บอกหมอว่าไม่ได้ทานของหมอ
ใช่ ใช่ ไม่บอก ใช่เขาก็นึกว่าแบบเรายังทานของเขาอยู่แต่
ได้
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ทาน
อ๋อแต่เคล็ดลับก็คือ
ของลูกก็ไม่ทาน
มาแอบจีบน้ำก้านตอของ
อืม
ใช่
เรานี่ใช่ไหมคะโอ้ย
เขาให้มีแก้วเนี่ยกิน
ค่ะ
ค่ะ
กินตลอด
อันนี้ทานเท่ากับคุณลุงไหมคะคุณป้าคะ
เท่ากัน
อ
ครึ่งแก้วตวงใช่ไหมคะ
ืม
ก็
อ่า
แก้วที่ให้มาแหละ
20 ซีซีที่เขาให้
ใช่ใช่
ที่ให้
อะที่มา
ครึ่ง
มา
นั่น
ค่ะ
ค่ะครึ่งครึ่ง
20
ค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกให้กิน
20-30 ซีซีค่ะประมาณ
ลุงคนนั้น
เช้า
นั้น
เขาบอกใช
เย็นใช่่
ใช่
ค่ะแล้วก็หนูขอฝากนิดนึงนะคะว่าตอนนี้คุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่อง 13 สยามไทยที่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองอยากฝากให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะคะที่แบบว่าอาจจะดูเหมือนคุณลุงเหมือนกันลายที่คุณลุงบอกว่าดูมานานแล้วแต่ไม่กล้าแล้วก็
อืม ค่ะ
กลัวหรือว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือฝากให้กับแฟนพันธุ์แท้ช่อง 13 สยามไทยน้ำสมุนไพรก้านตองนิดนึงนะคะมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
อยากจะถ้าใครเป็นแบบผมนะ
ค่ะ
ก็ลองเอาน้ำก้านตองมากินดู
ค่ะ
ลองกินสักขวดสองขวดแล้วรู้เลย
อืมค่ะ
คุณจะบอกไม่เสียดายตังค์ละ
อันนี้ประสบการณ์จริงเลยนะคะ
ประสบการณ์จริงความ
จริงๆเลย
ค่ะ
ประทับใจ
งั้นไม่ ขวดไม่เรียงเหรอ
อ๋อแต่มาถึงมาขวดเรียงกันหลายขวดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม นี่ขนาด หมดไปอยู่ไหนตั้งเยอะแยะ
เอาไปทิ้งบ้างขายบ้างแล้วขายกล่อง
อ๋อทานมาตั้งปีกว่าเนาะ
ใช่
ขายกล่องขายกล่อง
กินกิน
ว่า
อ๋อใช่ไหมคะก็คือมั่นใจได้
เป็นความประทับใจ
บอกว่าอย่าไปเสียดายเงินเลย
เพราะ ค่ะ
ร่างกายเราสำคัญกว่า
ใช่ค่ะ
อืมนะคะแล้วคุณป้าล่ะคะ
ค่ะ ถ้าใครอยากหายนะคะขอให้กินดื่มน้ำก้านตองเยอะๆนะคะ จะได้มีสุขภาพดีๆค่ะรางวัลชีวิตของเราก็คือได้เดินได้เหิน ได้สบายนะคะ
ค่ะเนาะโอเคค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพ
วันนี้นะคะท่านบรรณวิทย์นะคะเก่งเรียนนะคะนายพลคนกล้าของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เอาน้ำสมุนไพรก้านตองนะคะสูตรดั้งเดิมที่คุณลุงทานอยู่แล้วเนี่ยมาฝากนะคะในฐานะเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่อง
ค่ะ
13 สยามไทย
ให้คุณป้าสุวรรณนะ
ค่ะ
ใช่กับคุณลุง
ค่ะ
<laughs> กับ
ดำ
ขอบคุณ
ลุงดำนะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณ
คะ
ใช่นะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คะค่ะขอบคุณค่ะแต่วันนี้นะคะท่านผู้ชมขาเรานะคะน้องเก๋กับน้องแคทเนี่ยก็ต้องขอตัวนะคะคือคุณลุงดำกับคุณป้าสุวรรณนะคะที่โอ้ยเปิดบ้านต้อนรับเราอย่างดีเลยนะคะให้มาพูดคุยนะคะแล้วก็มาแชร์หรือว่าบอกเล่าประสบการณ์นะคะการดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองนะคะให้กับท่านผู้ชมช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยของเรานะคะแล้ววันหลังนะคะคุณลุงดำแล้วก็คุณป้าเดี๋ยวหนูอาจจะมาเยี่ยมเยียนอีกนะคะอีกต่อไปเดี๋ยว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ
เราคอยติ้ดตามอาการของ
ติดตามใช่
ค่ะ
คุณป้ากับคุณลุงอีกทีนะคะยังไงเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมเยียนใหม่นะคะนะคะนี้ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงแซ่บไหมน้องแคทเนาะวันนั้นเนาะ
แซ่บค่ะสำหรับเคสลุงดำ
ใช่คือจริงๆถ้าคุยนะแบบยังไงก็
เพลินมาก
เพลินมากจริงแต่จริงๆอ่ะเวลาเราจำกัดจริงๆก็เอาแบบว่าแบบที่จุดเด่นจริงๆนะคะแต่จริงๆถ้าคุยอ่ะจริงๆคุณลุงเขามีประสบการณ์กับน้ำก้านตองเยอะมากน้องแคท
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะประทับใจมากๆเลยเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเนาะ
เนาะ ใช่ อืม
ก็จากคนเป็นอัมพฤกษ์อะพี่เก๋